Character เรื่องนี้ผมบอกไม่ถูกเลยว่ามันเป็นยังไง ดูจากสภาพการแต่งตัวแล้ว ก็ไม่ต้องบอกกันแล้วว่าคนดีหรือเปล่า อาชีพของเราคือคล้ายๆพวกบริษัทขนของนั่นแหละครับ ผู้จะขนของไปนู่นขนของไปนี่คือรับออเดอร์มาทีเฮ้ยเอานี่ไปส่งให้หน่อยนะก็ทำงานอยู่หลายบริษัทแต่บริษัทใหญ่กับบริษัทพี่เปียกกับเฮียเสงนี่คือ เป็นลูกพี่ใหญ่ คอยส่งของให้เราคอยส่งงานให้เราเราก็ไปส่งของอีกทีรับออเดอร์มาก็ แต่ถ้าดูในหน้าฉากแล้วเราจะไม่ใช่คนอย่างนี้เพราะเรามีเด็กวิ่ง ของเราแค่เป็นรับคำสั่งมาอีกที character เรื่องนี้มันก็สนุกนะมันคล้ายๆก็หัวหน้ากันใช้คำสั่ง คือสอนคำบ้างนิดๆหน่อยๆแต่จังหวะอะไรเงี้ยให้หม่ำมันสอนให้ เพราะหม่ำพูดกลับมันน่าจะดีกว่าเราก็แค่เพิ่มเพราะผมเล่นเพิ่มอยู่แล้วแหละบทมาดีแล้วก็เพิ่มอยู่แล้วแหละแล้วอยากให้หม่ำด้วยไม่ต้องพูดถึงแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะมันมาดีอยู่แล้วแหละ มันแปลกไปอย่างอ่ะบู๊ด้วยแต่พอหนังบู๊เนี่ยมันบู๊อย่างเดียวมันก็จะดูเครียดไปหน่อยนี่บู๊ด้วยสนุกด้วยตลกด้วยแล้วมันมีสาระไม่ใช่บู๊อย่างเดียวตลกอย่างเดียว เก่งอ่ะผู้กำกับมันเก่งด้วยไอ้หม่ำมันฉลาด ผมยังรำคาญเลยครับตอนนี้ รำคาญคิ้วมารำคาญเขามั่งขอฝากไปด้วยครับ ในแก๊งผมมีคนนะครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึงบูนบริบักตักบริบูรณ์ครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดาตัวนี้ไม่ธรรมดาเขาบอกว่า ในศิลปินหรือว่านักแสดงรุ่นเขาอะปีนี้มันไม่ธรรมดาแล้วครับ มันบ้ามันไปถึงขอบฟ้าครับ เก่งคนนี้ ไม่ใช่บ้าแล้วครับมันเป็นคนอย่างนั้น ถ้าดูเผินเหมือนบ้า แต่เป็นคนอย่างนั้นจริง นิสัยดีมาก ขอฝากไว้ด้วยคนนี้เด็กคนนี้เก่ง ผมว่า พวกที่วางตัวมากๆเพราะสู้มันไม่ได้มันวาง character มันได้ถูกมาก หล่อด้วยน่ารักด้วยบ้าด้วยถามว่าเล่นฮาไหมไม่ฮาของมันอะแต่มันฝืด โดยบุคลิกและคำพูดมันนะมันฮาไปเอง